นี่นะครับหนอนรถด่วน สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับวันนี้นะผมก็เข้ามาอยู่ในป่าไผ่นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนอนผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็กินเยื่อไผ่ด้านในเป็นอาหารนะครับก็เลยทำให้มันได้ชื่อว่าเจ้าหนอนไม้ไผ่หรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือเจ้าหนอนรถด่วนนั่นเองนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักไปเรียนรู้พฤติกรรมของมันแล้วก็ เก็บตัวพวกมันเนี่ยกลับไปทอดกินเป็นอาหารด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเดินทางไกลกันนิดหนึ่งนะครับผมก็เลยมีอาหารพร้อมทานนะครับมาด้วยนะครับนั่นก็คือ นี่เลยครับ นี่ข้าวพร้อมทานนะครับจากชิมดูนะครับซึ่งก็มีหลายรสให้เราเลือกนะครับนี่อย่างอันนี้ก็เป็นข้าวต้มยำไก่นะครับแล้วก็อีกกล่องหนึ่งที่ผมเอามาก็คือข้าวแกงป่าไก่นะครับมันจะมีระดับความเผ็ดบอกมาด้วยนะครับว่าอันไหนเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับก็ผมค่อนข้างที่จะชอบกินเผ็ดนะครับผมก็เลยเลือกที่เผ็ดๆมาสองกล่องนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันก็มี พวกข้าวผัดขิงพวกข้าวผัดพริกแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลายรสนะครับมีทั้งที่เผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดให้สำหรับเราได้เลือกด้วยนะครับว่าเราเป็นคนที่กินเผ็ดได้หรือเปล่านะครับ ก็เพื่อความสะดวกสบายนะครับเราสามารถพกไปได้ทุกที่ทุกเวลานะครับด้านในเนี่ยก็จะมี ถุงทำความร้อนนะครับไว้สำหรับทำความร้อนก่อนที่เราจะทานด้วยนะครับก็ เหมาะสำหรับการไปเดินลุยแล้วก็ขี้เกียจห่อข้าวขี้เกียจหุงข้าวก่อไฟอะไรแบบนี้นะครับมันเสียเวลานะครับ ก็เหมาะมากๆนะครับไปไปลุยกัน ตรงนี้นะครับหน่อไม้ไผ่หน่อนี้นะจริงๆน่าจะมีหนอนรถด่วนนะครับแต่เห็นร่องรอยตรงนั้นไหมครับเหมือนมันโดน พวกกระรอกหรือว่าพวกนกหัวขวานนะครับเจาะแล้วก็กินไปแล้วนะครับหนอนรถด่วนนะครับก็ถือว่าเป็นอาหารให้กับสัตว์ป่าแล้วก็เป็นอาหารแล้วก็เป็นรายได้ให้ให้กับชาวบ้านบนดอยด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้มีแค่ผมนะครับที่มาตามหาหนอนรถด่วนแต่อาจจะมีชาวบ้านคนอื่นที่เขามาก่อนนะครับแล้วก็มีเป็นพวกนกกับพวกกระรอกด้วยนะครับที่เขามาเจาะกินไปก่อนหน้าเรานะครับ โอ้มีครับ มันยังมีหนอนรถด่วนอยู่นะครับแต่ถ้าเราสังเกตดูนะครับด้านบนนี้เนี่ยเคยถูกอ่านกหรือว่ากระรอกมันเจาะไว้แล้วนะครับมันก็เลย อ่า มีน้อยลงนะครับแต่ ก็ยังถือว่ามีอยู่นะครับ นี่นะครับหนอนรถด่วนอยู่ด้านในนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะไปตัดกระบอกไม้ไผ่ ทำเป็นที่ใส่หนอนรถด่วนก่อนนะครับ นี่นะครับผมตัดกระบอกไม้ไผ่มานะครับ ก็กระบอกไม้ไผ่แบบนี้นะครับก็สามารถใช้เป็นที่ใส่หนอนรถด่วนนะครับแล้วก็พวกมันจะไม่ตายด้วยนะครับในกระบอกไม้ไผ่แบบนี้ นี่โอ้ นี่นะครับ พวกมันจะไปรวมกันเกาะอยู่บนเพดานนะครับด้านบนนะครับเดี๋ยวเรา จะต้อง เปิดช่องให้มันใหญ่กว่านี้นะครับแต่ เดี๋ยวผมจะเอาพวกข้างล่างนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะฟันโดนพวกมันนะครับ โอเคนะครับก็หมดแล้วนะครับ ก็ได้ไม่เยอะมากนะครับแต่ก็ถือว่าได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับวันนี้เนี่ย ผมจะเอาให้เต็มกระบอกไม้ไผ่เลยนะครับ การหาหนอนรถด่วนนะครับก็ ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ผมว่า ซื้อตามตลาดกินมันน่าจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ผมไม่แปลกใจเลยนะครับว่า ทำไมหนอนรถด่วนมันถึงมีราคาแพงนะครับ หน่อไม้ไผ่หน่อนี้นะครับมันดู เข้าเขานะครับเพราะว่ามันมีปล้องสั้นๆตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะหน่อเล็กแต่เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูกันนะครับว่า มันจะมีหนอนรถด่วนหรือเปล่าอาจจะมีแต่อาจจะมีน้อยอะไรแบบนี้นะครับ ไม่มีนะครับ เราไปต่อกันดีกว่า นี่นะครับต้นไผ่ลักษณะแบบนี้นะครับที่เป็นข้อสั้นๆนะครับ ต้นไผ่แบบนี้นะครับก็คือต้นไผ่ที่มีหนอนรถด่วนอยู่ด้านในนะครับเพียงแต่ว่าต้นนี้เนี่ยอาจจะเป็นต้นเก่าของปีที่แล้วแล้วนะครับหนอนรถด่วนเนี่ยอาจจะ ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นต้นไผ่ลักษณะแบบนี้นะครับแต่ยังมีเปลือกหุ้มอยู่หรือว่า ยังเป็นหน่อไม้ไผ่เนี่ยก็แสดงว่ามีหนอนรถด่วนอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับหนอนรถด่วน มาอยู่ที่ปล้องนี้นะครับ ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเลย นี่ นี่นะครับ หนอนรถด่วนเยอะพอสมควรเลย นี่นะครับหนอนรถด่วน มาอยู่ต่ำมากเลยนะครับ เต็มเลย พฤติกรรมแบบนี้นะครับก็คือช่วงพฤติกรรมที่พวกมันเนี่ยพร้อมที่จะเป็นดักแด้แล้วนะครับ พวกมันก็จะลงจากข้างบนต้นสูงๆนะครับลงมาอยู่ด้านใต้เพื่อที่ จะเป็นดักแด้นะครับแล้วก็ เป็นตัวผีเสื้อตัวโตเต็มวัยนะครับแล้วก็ไปผสมพันธุ์ต่อนะครับพวกมันก็จะมารวมตัวกันอยู่แบบนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงที่ ยังไม่ได้โตเต็มวัยนะครับพวกมันก็จะอยู่ตามต้นไผ่แล้วก็กินเยื่อไผ่นะครับอาจจะมีทุกปล้องเลยนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่พวกมัน กินอาหารจนโตเต็มที่แล้วนะครับพร้อมที่จะเป็นดักแด้พวกมันก็จะมารวมตัวกันแล้วก็ชักใยแล้วก็เป็นตัวดักแด้ผีเสื้อนะครับ โอ้โหเยอะมากครับ กระบอกนี้ นี่นะ นี่ หนอนรถด่วนนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับโอ้โห นี่นะเป็นช่องทางออกนะครับ อนาคตเนี่ยพวกมันก็จะออกตามช่องนี้นะครับแล้วก็ ไปเป็นผีเสื้อนะครับ โอ้ กระบอกนี้ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณครึ่งกระบอกแล้วนะครับเราเหลือครึ่งทาง เราก็จะสำเร็จภารกิจวันนี้นะครับ ไปลุยกันต่อ ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับมันก็เที่ยงแล้วนะครับแล้วก็ ต้องพักก่อนนะครับ ก็หนอนรถด่วนของผมนะครับก็ได้มาเกือบครึ่งพอดีนะครับครึ่งบ่ายก็หวังว่า มันจะเต็มพอดีนะครับ มา เดี๋ยวเรามาแกะข้าวกินกันดีกว่า มันจะต้อง อุ่นนิดนึงก่อนนะครับก่อนที่ เราจะได้กินนะครับ นี่เลย แกะเลยนะครับ นี่ นี่นะครับมีแผ่นอธิบายการ ใช้นะครับแต่ ผมใช้เป็นอยู่แล้วนะครับ แค่นี้นะครับ นี่ก็คือซองกับข้าวนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นข้าวนะครับ น้ำ นี่ อันนี้เป็นถุงทำความร้อนนะครับ เราต้องแกะถุงทำความร้อนก่อน ปาบ วางไว้แบบนี้นะครับ อีกสิบนาทีได้กินนะครับวางไว้เลย รออีกแป๊บหนึ่งนะครับเราก็ได้กินข้าวแล้วนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ โอ้ โหร้อนมากครับ อืม อันนี้ก็เป็นข้าวนะครับนี่ นะครับ แล้วก็แกง ฉีกเลยนะครับ ราดเข้าไป เรียบร้อย ข้าวต้มยำไก่ ร้อนเหรอ <laughs> ร้อนมาก ขายแทบไม่ทัน ร้อนมากเลยนะครับ ขอเตือนก่อนว่าเวลาจะกินเนี่ย ต้องรอให้มันเย็นกว่านี้อีกสักหน่อยนึงนะครับหรือจะต้องเป่าก่อน โอ้โหร้อนมาก อร่อยดีนะครับ แล้วก็สะดวกสบายด้วย อิ่มแล้วนะครับได้เวลาไปลุยกันต่อ ตอนนี้นะครับก็บ่ายแล้วนะครับ ก็ มันยังไม่เต็มกระบอกนะครับ ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะ ก็จะเอากลับไปทอดกินแล้วนะครับ แล้วก็จะเอากลับไปฝากที่บ้านด้วยนะครับ เพราะว่า พ่อเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบรถด่วนมากเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าหนอนรถด่วนของผมเนี่ยมันจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ อืม โอเคนะครับ ก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ได้มาระดับหนึ่ง เดี๋ยวผมจะคัดตัวที่มันแข็งแรงนะครับ กลับไปไว้ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ นำตัวที่มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะทอดกินก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ เรามาทอดแล้วก็เอามายำอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นหนอนรถด่วนนะครับ ใช้ตะหลิวไม้ไผ่นะครับ ในการกิน อือหือ อืม อร่อย เบ็บมะนาวหน่อยนะครับ อร่อยมากครับ อืม อืมอืม อื้อหือ อร่อยมากครับ หนอนรถด่วนในปริมาณที่ โอ้กระจุยกระจาย หนอนรถด่วนในปริมาณที่ ผมเอามายำนี่นะครับถ้า เอาไปขายตามงานหรืออะไรแบบนี้ก็น่าจะหลักพันอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า หนอนรถด่วนเนี่ยถือว่าเป็นแมลงที่ มีราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับแล้วก็รสชาติของมันเนี่ยอร่อยมากนะครับ อืม อืม อือหือ อร่อยมากครับ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายไปแล้ว